สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้ก็พามาดูข้าวกันนะครับวันนี้มา พูดเรื่องข้าวบ้างนะครับก็วันนี้มีโอกาสได้มาเกี่ยวข้าวเป็นข้าวเบอร์20นะ ตัวนี้เป็นข้าวเบอร์20ก็เพิ่งเห็นนะครับ เห็นใน TikTok กันเยอะนะข้าวเบอร์20เดี๋ยวพาไปดูลักษณะข้าว จริงๆกันครับวันนี้ก็มากับเสียต้น รถเกี่ยวเสียต้นนะ นี่ก็เปิด เนี่ยบิ่งนี้ประมาณไร่กว่าๆก็ได้ไปแล้วอุ้มหนึ่งขึ้นไปบนรถแล้วครับอันนี้วันนี้ผมก็เอารถลากมาลากนะ เดี๋ยวไปดูข้าวเบอร์20กันครับ แต่แปลงนี้ผิดสูตรนิดนึงก็คือว่านห่างไปนิดนะครับ ว่านห่างไปนิด เดี๋ยวไปดูลักษณะข้าวรวงข้าวเบอร์20กัน ก็เขตนี้ก็ยังซื้ออยู่นะแต่ก็อาจจะถูกกว่าเขาหน่อย นี่ครับรวงข้าว ข้าวเป็นรวงดีนะครับรวงใหญ่ นี่ขนาดข้าวแล้งนะข้าวหน้าแล้ง แต่ว่าแปลงนี้ดูจากตอนะครับ ค่อนข้างหว่านห่างนะแต่ข้าวเบอร์20จะดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้าวที่ค่อนข้างแตกกอเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีเป็นนาปังก็ ยัดไปหน่อย ให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ รวงข้าวเบอร์20เนี่ย เดี๋ยวดูนะครับ ก็อาจจะมีโรคมีอะไรเม็ดดำบ้างเป็นเรื่องปกติของข้าวหน้าแล้งนะดูแลรักษายากนะครับ นี่นะข้าวค่อนข้างสวยเสมอนะครับ เจ้าของนาก็กำลังยืนพิจารณาอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปถ่ายเบอร์5จะถ่ายเบอร์5ให้ดูนะครับ นี่เบอร์20รวงข้าวเดี๋ยวหารวงสวยๆให้ดูนะ นี่นะครับ นี่นะ ก็อาจจะไม่ได้รวงใหญ่เหมือน ที่คนอื่นเขาทำนะ นาแถวนี้ก็ยังไม่ได้มืออาชีพสักเท่าไหร่ เจ้าหนึ่งก็ 4-5 ไร่นะครับไม่ได้ทำเยอะเป็นร้อยๆไร่เหมือน ทาง จังหวัดอื่นนะ ที่นี่โขทัยนะครับดูรวงข้าวค่อนข้างเสมอนะครับ ข้าวเบอร์20นี่ ผมก็ชอบนะข้าวเบอร์20แต่ อายุจะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ อันนี้กี่มือเลยเนี่ยพี่ไอ้จัก120 110ก็วันนี้110 111วันนะครับ นี่นะ รวงข้าว111วันนะ เป็นเบอร์20นะครับ ก็ ดูตอข้าวนะครับค่อนข้างห่างนะ แต่ก็ยังถือว่า ได้ปริมาณข้าวโอเคเลย วันนี้ ก็ เดี๋ยวเช็คยอดให้ดูนะครับว่าอันนี้ประมาณ3 ไร่ 2 งาน3 ไร่ 3 งานแถวนี้แหละ3 ไร่ตีประมาณ3 ไร่ 2 งานเดี๋ยวจะดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ จันมินเบอร์20นะ วันนี้อากาศค่อนข้างสวยนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดี นี่ก็คิดว่าน่าจะใกล้เต็มอุ้มเสียตัวละเดี๋ยวรอรถเกี่ยววนกลับมาอีกรอบสักรอบ เดี๋ยวพามาดูตรงที่มันสวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะรวง นี่ขนาด ข้าวหวานห่างถือว่าห่างมากนะครับข้าว ถือว่าห่างมากข้าวเบอร์20เนี่ยจะค่อนข้างรวงใหญ่นะครับนี่นะ รวงใหญ่รวงยาว เม็ดจะป้อมนิดนึงนะครับ นี่นะ นี่ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะ แต่ได้น้ำหนักค่อนข้างดีนะครับ นี่ คิดว่าใกล้เต็มแล้วนะ วิ่งนี้ก็ประมาณ2 ไร่ ได้อยู่สัก3 อุ้มคูโบต้า105ก็ ถือว่าโอเคนะครับสวย ข้าวแน่นดี รวงข้าวถือว่ารวงข้าวสวยนะ แต่หน้าแล้งก็เป็นโรคนิดหน่อยดูแลยากนะครับ รถเกี่ยวก็บอก เต็มแล้วนะ นี่ก็เปิดไปประมาณนี้นะครับ1 2 3 6 หน้านะครับเต็ม เดี๋ยวดูกันต่อนะครับ ปล่อยไปแล้ว นี่ก็ ถ้าได้3 อุ้มนะถือว่า ผ่านนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เกี่ยวมาเนี่ย ไร่หนึ่งได้แค่70-80นะปีนี้ ถ้าแปลงนี้ได้ถึง ไร่ละ เกวียนเนี่ย ถือว่าพลาดเลยนะครับ ข้าวสวยนะ เดี๋ยวมาดูลักษณะต้นข้าวกันชัดๆอีกสักหนึ่งรอบนะครับก็นี่ ความสูงก็ประมาณ80 เซน 70-80 เซนนะครับ นี่นะ รวงข้าวก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ก็ถือว่าข้าวเนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะ สำหรับ เบอร์20นี่นะครับ เดี๋ยวมีเบอร์5ให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวถ่ายเบอร์5ให้ดูอันนี้เบอร์20นะครับ เบอร์5ก็ค่อนข้างจะอายุสั้นกว่าอันเนี้ยมันอยู่ประมาณ100 กว่าวันนะครับ110 120 วัน นี่นะสำหรับเบอร์20เดี๋ยวไปดูเบอร์5 อีกแล้วก็มีข้าวจีนอีกเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ถ้าใครชอบ คลิปอย่างนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย จะได้ทำคอมเมนต์ จะได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวให้ดูกันบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากพามาดู ข้าวเบอร์20นะ ก็ เป็นข้าวที่โอเคเลยสวยผมก็ชอบนะข้าวเบอร์20นี่ เกี่ยวมาแล้วก็สวยนะครับ ต้นเสมอ รวงเสมอนะครับรวงค่อนข้างใหญ่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากพามาดูมาเกี่ยวข้าวก็เลยอัดคลิปให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstoryสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ